สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชานะกับตู้กาชาจากซีรีส์ภาคนิยายนะ Untold Story หก นะครับแน่นอนนี่คือตู้กาชานิยายแบบ rerun นะครับเพราะว่าตัวละครนิยายใหม่ๆเนี่ยมันไม่ออกมาเป็นปีแล้วนะจะมีแค่ตัวละคร rerun เท่านั้นณปัจจุบันนะก็ต้องรอเกมอัปเดตในอนาคตสำหรับตัวละครซีรีส์นิยายนะครับตู้นี้นะครับครั้งนี้จะมาเป็นงินกับมายุรินะที่ขึ้นปกนะอันนี้ก็คือสองตัวละครใหม่ล่าสุดจากภาคนิยายก็คือพวกเขาสองคนนี่แหละนะครับก็หลังจากงินกับมายุริเนี่ยไม่มีแล้วนะมันก็จะ rerun กลับมานะคือสองคนนี้มันตัวใหม่สุดละนะครับส่วนระยะเวลาที่ตู้มาเนี่ยเขาจะวางจำหน่ายในวันนี้นะก็คือวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับอยู่จนถึงวันที่สี่มิถุนาก่อนบ่ายสองโมงนะครับแล้วถ้าเกิดผมคาดการไม่ผิดนะครับวันนี้ตอนบ่ายสองโมงเนี่ยก็คือตอนไอ้ตู้นี้วางจำหน่ายเนี่ยมันจะมีประกาศตู้กาชาท้ายเดือนมาพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถรอดูตู้กาชาท้ายเดือนก่อนได้นะอย่าลืมแวะดูประกาศตัวละครก่อนนะว่าเป็นตัวละครอะไรนะครับแล้วค่อยตัดสินใจเปิดกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะสำหรับตู้นี้นะครับไปดูเรื่อง rate ก่อน rate ก็เหมือนตู้กาชาทั่วไปเลยนะครับมีการันตี step ที่ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบห้านะครับแล้วก็มีในเรื่องของลดราคาเนาะโอกาสการได้ตัวละครห้าดาวเนี่ยอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ทุก step นะครับลด rate หนึ่งจุดห้า แล้วก็ไฮไลท์ สี่จุดห้า นะก็คือ rate มาตรฐานปกติเลยนะครับและในส่วนของตัวละครไฮไลท์ทั้งเก้าคนก็ถือว่าโอเคนะผมมองว่าดูดีกว่าหัดสงครามเลือดพันปีบางตู้ด้วยเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมตัวละครไฮไลท์ทั้งเก้าคนกันนะครับว่าเก้าคนนี้ในณปัจจุบันยังโอเคอยู่หรือเปล่ามีหน้าที่อะไรบ้างมีความโดดเด่นอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะสรุปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ โดยคนแรกนะครับกับฮิโคเนะฮิโคเนะผมมองว่าลิงก์ดูดีเลยสำหรับสาย skill สีส้มถือว่าเป็นลิงก์ที่สอบผ่านมากสำหรับฮิโคเนะนะเป็นของดีในเรื่องของลิงก์สาย skill สีส้มนะครับส่วนเอาไปเล่นผมมองว่าใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะอาจจะไม่ได้โดดเด่นไม่ได้เก่งมากแต่ผมมองว่ามันพอเล่นได้ระดับหนึ่งสำหรับฮิโคเนะนะถ้าเกิดจะเอาไปเล่นนะครับความลงความแรงแน่นอนมันสู้ตัวละครสมัยใหม่ไม่ได้แต่ว่าภาพรวมผมมองว่าเล่นได้ระดับหนึ่งนะในส่วนของฮิโคเนะกินจอเนลเลียนเฉยๆทั้งคู่เลยนะหลังจากการเกิดใหม่ก็ยังเฉยๆอยู่ทั้งลิงก์ทั้งเอาไปเล่นคือเฉยๆทั้งคู่นะครับส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ทั้งเนลเลียนแล้วก็กิมจอนะครับภาพรวมผมมองว่ามันค่อนข้างแบบเฉยๆไปนะอันนี้น่าเสียดายในเรื่องของการเกิดใหม่นิดหนึ่งนะยิ่งเนลนี่คือแบบผมเสียดายมากในการเกิดใหม่นะครับแล้วก็ต่อมานะครับกับบารากันสีฟ้าเนาะภาพรวมบารากันสีฟ้าณปัจจุบันผมมองว่ามันก็โอเคระดับหนึ่งนะอาจจะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ภาพรวมผมมองว่ามันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องไปรอลุ้นการเกิดใหม่นะครับว่าเกิดใหม่แล้วจะเพิ่มความลงความแรงต่างๆมามากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะตอนนี้มันขาดในเรื่องของความแรงนะครับแต่ภาพรวมผมมองว่ามันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับไม่แย่สำหรับบารากันไปรอลุ้นเกิดใหม่นะครับแล้วก็ต่อมานะครับกับฮิรันโกะบังไข่นะเป็นเวอร์ชันเดียวที่เขาปล่อยบังไข่นะเวอร์ชันนี้ ภาพรวมสกง skill เนี่ยผมมองว่าดูดีนะทั้งสาม skill ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับภาพรวม ability ก็ถือว่าใช้งานได้ด้วยนะครับแต่แน่นอนว่าความแรงมันสู้ตัวละครสมัยใหม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นไปรอเกิดใหม่ตัวนี้น่าหวังมากๆกับฮิรันโกะว่าเกิดใหม่แล้วจะเก่งมากน้อยขนาดไหนนะเพราะว่าภาพรวมก่อนเกิดใหม่มันโอเคแล้วนะครับไปรอ up skill ในอนาคตนะครับแล้วก็ต่อมากับเคมปาจินะครับเคมปาจิร่างนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ช่วยในการฟาร์มน้ำหอมเล็กสีฟ้านะครับแต่ณปัจจุบันตามที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปนะว่าตัวละครที่มันฟาร์มเนี่ยมันฟาร์มแค่อย่างเดียวไม่ตอบโจทย์ละนะครับสมัยนี้ถ้าเกิดจะฟาร์มแค่อย่างเดียวมันต้องฟาร์มในปริมาณที่เยอะนะครับเยอะกว่าปกติแต่อันนี้ยังเป็นปริมาณที่แบบปกติอยู่คือแบบมันมาตรฐานนะห้าขวดนะครับแล้วมันก็ drop แค่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดคุณหวังว่าจะหาตัวละครมาฟาร์มไม่ตอบโจทย์สำหรับเคมปาจิมันเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ดีกว่าเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงการเล่นต่างๆเคมปาจิเวอร์ชันนี้มันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะฟาร์มก็เฉยๆเอาไปเล่นก็เฉยๆเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวละครต่อมานะครับกับอุคิติเกะนะครับอุคิติเกะในเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นทั่วไปเลยจะเล่นทั่วไปหอคอยหรือว่าเอาไปช่วยตีกิวก็พอได้สำหรับอุคิติเกะนะตัวนี้เขาสามารถให้โล่แล้วก็ให้ boost ได้ด้วยนะมันก็เลยแบบพอไปทดแทนในการตีกิวได้อยู่นะครับแต่ภาพรวมไม่ได้เก่งอะไรมากถ้าเกิดเทียบกับตัวละครสมัยปัจจุบันนะครับไปรอลุ้นเกิดใหม่ว่าตัวนี้จะดูดีมากน้อยขนาดไหนถ้าเกิดเกิดใหม่แล้วไอ้ skill ให้ boost ของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนเป็น super boost ดูดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็ต่อมานะครับกับคุโรสุจิมายุรินะครับในด้าน ability มายุริดูดีนะอารมณ์มันเป็นมินิปู่แดงบางไคนั่นแหละมันคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่า skill ในการออกเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งสาม skill ผมมองว่าการเล่นของมายุริมันอาจจะมีการติดขัดหน่อยๆนะครับเพราะว่าบาง skill มันขาดความไกลบ้างบาง skill มันขาดความเร็วบ้างอันนี้น่าเสียดายนิดนึงนะครับในการเคลียร์ monster ฝูงใหญ่เนี่ย สำหรับ skill หนึ่งบางโอกาสบางจังหวะมันอาจจะมีการเคลียร์พลาดหลุดโฟกัสไปบ้างนะตัวนี้ข้อเสียอย่างเดียวคือในเรื่องของ gameplay นะในเรื่องของ skill นะครับแต่ภาพรวมเอาจริงๆคือมันก็ไม่ได้แย่สำหรับมายุริก็เป็นตัวหนึ่งตัวละครนะที่ผมมองว่ายังคงเก่งอยู่ในณปัจจุบันแต่ แอบเล่นยากอันนี้ต้องบอกตามตรงสำหรับมายุรินะครับ แล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับกับอิชิมารุงินนะสำหรับงินเนี่ยเอาตรงๆมันก็เหมือนปู่แดงเหมือนกันนะครับไอมายุริเนี่ยเหมือนปู่แดงในเรื่องของ ability แต่ว่างินมันจะเหมือนปู่แดงในด้านของ gameplay นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สองคนนี้เนี่ยเหมือนปู่แดงแยกร่างอ่ะเออ gameplay งินเหมือนกันเป๊ะๆเลย skill หนึ่งปล่อยไปได้ไกลๆ skill สองคือ ระเบิดกว้างๆแล้วก็รวบด้วย skill สามก็ทั้งจอนะภาพรวม gameplay ของงินเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากเพราะว่า gameplay ทั้งสาม skill ของเขามัน smooth มากๆนะครับแต่ตัวนี้จะขาดในด้านของความแรงนะถ้าเกิดเทียบความแรงเนี่ยมายุริมันจะดูแรงกว่าด้วยแต่งิน เขาช่วยได้ในการ drop น้ำหอมใหญ่และน้ำหอมเล็กนะตัวนี้มันช่วยในการฟาร์มได้นะครับสำหรับอิชิมารุงินนะครับภาพรวมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดูดีเหมือนกันนะสำหรับงินนะครับไม่แย่เลยถ้าได้มาก็สามารถเอามาใช้งานได้จริงเหมือนกันสำหรับอิชิมารุงินนะครับแต่ณปัจจุบันตามที่บอกไปว่า มันมีทางเลือกในการช่วยฟาร์มค่อนข้างเยอะณปัจจุบันนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นหงินก็ได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบหงินก็ตัวนี้ไม่น่าเกลียดนะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ออกแบบมาได้ดูดีมีประโยชน์สรุปภาพรวมตู้กาชานิยาย rerun ครั้งนี้นะครับตู้นี้เอาจริงผมขอแนะนำว่าคุณไปรอดูตู้ท้ายเดือนก่อนนะครับก็บ่ายสองโมงวันนี้ประกาศตู้ท้ายเดือนน่าจะมาแล้วนะครับแนะนำให้รอดูตู้ท้ายเดือนก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับถ้าเกิดอยากได้ตู้นี้นะครับคือกะจะหาตัวละครโหดๆมาช่วยแบกตู้นี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับผมเชื่อว่าตู้กาชาท้ายเดือนตอนนี้คือผมยังไม่เห็นหน้าตามันนะผมคิดว่าตู้กาชาท้ายเดือนอาจจะดูดีกว่านะครับค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้มันค่อนข้างเก่าไปแล้วนะครับถามว่าตู้นี้น่าเปิดไหมเปิดได้ไหมผมมองว่ามันก็เปิดได้แต่ความน่าสนใจมันไม่ได้มากขนาดนั้นถ้าเกิดคุณจะหาตัวละครเก่งๆนะเพราะฉะนั้นก็ใช้เพชรกันดีๆนะผมไม่แนะนำให้ทุ่มสำหรับตู้นี้นะครับเปิดได้แต่เปิดแบบหอมปากหอมคอพอนะครับไม่แนะนำให้ทุ่มเยอะสำหรับตู้นี้ตัวละครมันไม่ได้เก่งแบบเก่งมากขนาดนั้นก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ